อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเดือน12มาแล้วหัวลมเชยแล้วต้องอาออกพรรษาลาพระเจ้าผู้สาวเฒ่าได้หวนเฮวีมาเหลือใจเดบุพเพสันเพิ่นปั่นปอนมาลัยอาวรข้าวที่เป็นแม่ห่างผัวทิมเจ้าห่างป้าเกิดมาในชาตินี้แสนอาภัพหนักใจบ่มีไผใยดีต้องคอยทนนอนลีจำเป็นเลยนอนข้างคือเหืออยู่กลางแกงลูกแสนหักแสนแพงลูกเลยเป็นกำพร้า บอกคือบ้านดอกภูเขาย่าแม่ไกลจากเจ้าลูกสิแอวอาวรหาแม่นอได้ยินกะเว้าวอนได้ส่งคอนอยู่ปลายใหม่เขาเป็นเดือละสันเสือสักกูนี่ในป่าก็ยังมีผู้เบียดข้างเคียงคู่เจ้าห่วมหั่งมารู้ตนแต่ผู้เป็นแม่ห่างผัวปล่อยวางป่าชายกะชายอับปีสัวสามน้ำสาถึงเวลาเฮาหาใดก็ยังไข่ดอกแค้นแน่ถึงขาวสวยแล้วก็แย่บ่แลนาง แม่นเบิ่งเฮา แม่นเบิ่งเฮา เฮ้ย น้อง แล้วเพิ่นจังว่าชายอยู่ในโลกนี้มันปีปนไปมาเขาเอิ้นชายเงินตาตันหาแห้งสิเปลี่ยนแปลงไปหลายด้านชวีวันขอเตือนไว้ถ้าไผเป็นคือฉันว่าผู้ฮักเข้าอีหลีนั่นมีแต่แม่หาแนวมาเปรียบเท่าบ่มีใดโจเกิงซามารู้ตนแต่ลูก